และแล้วก็มาถึงวัน สวัสดีครับ ทุกคนเลย ผมกลับมาแล้ว
อะไรอย่าง
ไอ้บอย ไอ้บอยจะจะกด skin แล้ว
เอ้าใช่เหรอพี่
เฮ้ย เอาดี
แต่เดี๋ยว มึงจะยังไง เราจะ
เราทีละคนดิพี่เราทีละคน
ทีทีละคนนะเออทีละคนวัด
ทีละคนดิเออ
เออทีละ
ดวงเลย
ทีละคน
คนมามาเปิดแชร์เปิดแชร์ทีละคน
เราเราจะแชร์จอไหมหรืออ่าเปิดแชร์
ไอ้บอยก่อน
กูก่อนเลยเหรอ กูดวงดีนะเว้ย มึงให้กูเปิดก่อนเลยเหรอ เดี๋ยวมึงจะท้อกันเปล่าๆนะ อย่าร้องนะเว้ย ขออย่างเดียวเลยเฮียอย่าร้องแค่นั้นเอง ไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไรนะ
กูเปิดแล้ว ตัวไหนตัวที่เราจะเปิดนี่ใช่ไหม อันนี้คือลูน่าชวาสกายไลน์กูบอกเลยว่าอันนี้แบบตัว
ถูกต้อง
main กูเลย คือ patch เนี้ยกูกลับมาเล่นเพราะไอ้เนี่ยแหละชวาสกายไลน์นี่แหละ
กลับมาเล่นเพราะอาร์คไนท์ใช่ป่ะพี่
โอเค
ใช่ เพราะมันมี skin
อ่า
ตัวนี้แหละ แล้วมันมีมันมีสองตัวเลยที่แบบเข้ามาพร้อมกันแล้วแบบมันเป็นตัวที่กูเล่นอยู่แล้ว เออมันมีมันมีสติงอีกตัวหนึ่งใช่ตัวหมอ
สตรีตัวนี้
เห็นชุดกันมาแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่า
เทจัด แต่ว่าหลักๆหลักๆไฮไลท์เลยคือชวาส
โอเค ขอเถอะไอ้เหี้ยขอเถอะไอ้เหี้ยขอได้กูไม่อยากเติมแบบอีกแล้ว แบบไม่อยากเติมเยอะ
ไม่มึงมึงลองก่อนมึงลองก่อน
กูเต็มกราฟทุกรอบเลยอ่ะ มันเปิดได้ทีละหนึ่งเองเหรอ
กดเลยซื้อเลยเพื่อน
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันต้องมันมันมันไม่มันต้องออกเป็นแสงสีแดงตามหลักอะถ้ามันออก
เดี๋ยวอันนี้คือได้เลยเนี่ย
skin อะมันต้องเป็นแสงสีแดงมึงจำได้ปะยังไงยังรอรอ
อันนี้คือไม่ได้ปะ
เฮ้ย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 
ต้องรอ
เฮ้ยแดงแล้วนี่
อันนี้ยัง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 
เฮ้ย
นี่อ่ะ
เสียงก่อน
อ๋ออ๋อตกใจตกใจ
อันนี้เสียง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 ยังยังยัง
ไอ้กูกูหายเรียกยัง
มันเป็นแค่เสียงไอ้
ครั้งแรกอะ
จะตื่นเต้นที่อะไรวะแล้วไงใครแคร์วะ
ก็จ่ายไปเลย
อันนี้ทีที่สองนะ
ที
อ่าอ่า
ท่าทางท่าทางท่าทางไอ้บอยมึงมึงดูดูตรงนี้บอยบอยเพื่อนมึงเนี่ยอันนี้คือมึงได้ไปแล้วสองอันขวาเห็นป่ะเนี่ยมึงจะเปิดสุ่มไปเรื่อยก็ต้องดูว่ามึงจะเหมาตู้หรือเปล่า
อ๋อทีเพอกูทีเพอละ
เฮ้ย
เฮ้ย
รอบนี้เป็นของกู
เฮ้ย
น้องใหญ่พี่เต็มข้อ
ยัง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 
ใหญ่พี่ต้องเติมอีก
ไม่มีสีบอย
เหี้ยเหมือนเดิมเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อ๋ออันนี้อันนี้ขาวนี่ขาว
ที่สี่ละ
มันจะภูมิศาสตร์อย่างนี้ตลอดเลยมันจะไม่มีสีแดงเลยเหรอ
เป็นอีก skin หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
อาวุธอาวุธอาวุธอันนี้เป็นอาวุธ
ก็ถือว่าได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยสิบห้าแล้วอะ
เหี้ยเหม็นแล้วว่ะ
ถ้ามันกดอีกสี่ทีนี่คือมึงเหมาตัวนะ
อีกสี่ทีคือหมอตู้เหรอ
ใช่
มันจะไม่เกิดขึ้นกับกู
อันนี้ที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 ่ห้าแล้ว
กูเริ่มร้อนละ กูเริ่มร้อนละ
เรียบร้อย
อี
ไอ้ที่มึงได้ได้มานี่ใช่ถ้ามึงได้สีแดงอ่ะคือมันจะได้ได้ทั้งหมดเลยเว้ยทางขวานี่คือได้หมดเลย
เดี๋ยวละ
ชัดเจน
โอ้โห อย่าบอกนะ พี่
รอบหน้าพี่
พี่
รอบหน้ารอบผมว่ารอบหน้า
ขอรอบนี้ขอไม่เหมาขอร้องขอร้องขอร้อง
อ่ะเนี่ยคราวเนี้ยมันหนึ่งในหนึ่งในสองบอยเนี่ยมันคือเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเจ็ดต่อเจ็ดสิบสอง
หุ้ยเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะ
เนี่ย
เออเปอร์เซ็นต์เยอะนะพี่
ยี่สิบเจ็ดต่อเจ็ดสอง
ใช่พี่
เอาง่ายช็อตเนี้ยไม่ได้ อ่ะ ไอ้บอย
เต็มข้อไอ้เหี้ยพวกมึงมีกำลังใจกันเลยดิกูขออย่างเดียวเลยเหี้ยอย่าร้องแค่นั้นเอง
เนี่ยแล้วต่อไปมึงได้แล้วเพื่อนอันเนี้ยมึงได้แล้วเออมันมันต้องเป็นแสงสีแดงอะเท่าที่กูจำได้อะ
ใช่ อ๋อเนี่ยมันมีแสงแบบ
อ่านี่ไงจอมันสั่นนี่ออกมายืน
เหี้ยออกมาแอคก็ดิ
เชี่ย
สวยมากอ่ะ
เฮียชวสกายไลน์มาโคตรเท่เลยว่ะเพื่อน
โอ้โหแล้วล่อแล้วล่อกูเต็มแข้งเลยอ่ะมันล่อกูเต็มจัดอ่ะ
เจี๊ย
เดี๋ยวก่อนนะเปิดกันสี่คนนี่คือตอนเราไปเล่นเราจะเล่นไอ้ตัวนี้กันสี่คนเลยมาธนูเยอะแยะนะ
แต่ต้องมีพี่
เอาแล้วก็เท่อะ
ผมว่ายังไงก็ต้องมี
เชี่ยมี finisher ด้วย
ไม่ถ้าถ้าเปิดแบบไม่การันตีเต็มอ่ะมันไม่ได้นะอันเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ เราต้องเปิดครบ
ใช่เหรอพี่
ไอ้กินดิกินดิกินดิไอ้กินกินมา
อ่ากูรอกูรอ
แล้วพี่เป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวรอพี่รอกัน
เฮ้ยภาษาอังกฤษอ่านเป็นเคสอ่านเป็นเคส
สามสองหนึ่ง กูได้เลยแค่นั้นแหละทีแรกมันไม่ทีแรกมันฟรีมันไม่ได้หรอกทีแรกฟรี
เฮ้ยมันมีโอกาสอยู่น้อง
เฮ้ยเดี๋ยว
เดินมาเดินเดิน
ยัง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 ใช่ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
ยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เหี้ยไม่ใช่อย่างนี้ไอ้ออกไก่แบบไก่บอยเลยสัตว์ออกแบบเดียวกันเลยศูนย์จุดสาม
เฮ้ย
โอ้โห
สอง
กูว่าวันนี้กูมีดวง
ตอนนี้เปิดดิพวกมึงอ่ะ
กูกูทำบุญมากูพูดแค่นี้กูทำบุญมากูมีดวง
เฮ้ยเดินมาดิเดินมาดิเดินมาไม่มี
โอ้
มึงไม่เคยได้ยินเหรอวะไอ้เหี้ยคนที่ทำบาปมาตายหลังคนทำบุญนะเว้ยสกิน
เฮ้ยแต่อันนี้อันนี้เรื่องจริงได้ไหม
เออ
ว่ามาว่ะ
ไม่มีโอ้โห
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยจริงเหรอวะมัน
ไม่มีไม่มีไม่มีเนาะเฮ้ย
ไอ้บอยมึงอย่าแช่งดิ
อีกสี่อีกสี่ทีเพื่อนอีกสี่ที
เฮ้ยเฮ้ยมัน มันมันขอรีขอรีปุ๊บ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 อ่ะ
ยังมีรีดวงด้วยสัตว์
คงไม่มีหรอกเนาะพี่เนาะการันตีสี่คนอะไม่มีหรอกเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
กูว่าช็อตนี้ใช่กูว่าช็อตนี้ใช่มึงดูเลย
เฮ้ย
เอออันนี้อันนี้อันนี้มีความ
แสงไฟมันมาว่ะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เมื่อกี้ก็มาเมื่อกี้แสงไฟก็มา
โอ้โหอะไรวะ เฮ้ย
เฮียไม่ต้องทำอะไร เหมือนกู
เข้ากันนี่แหละ
โอ้โหเฮียเกือบหมา
ไอ้กินเหมาอ่ะไอ้กินเหมาแน่
มาดูกูขอดูครับ
อีกสองทีกิน
มาดูกูขอดูครับ
อีกสองทีอีกสองที
สามที
สามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์
สามทีสามเปอร์เซ็นต์อุ้ย
สามเปอร์เซ็นต์หรอ
มีภาพอยู่นะกาชาปกติศูนย์จุดอะไรออกหมดนะ
เฮ้ยแต่มีไฟฟ้านะโอ้เหมือนเดิมอ่ะ
มันเหมือนเดิมมันแค่มึงเดินหรือเปล่าแค่นั้นเนี่ย
เออ
ไอ้เชี่ย
ไป
กูไม่อยากไม่กล้ากูไม่กล้าเปิดเลยว่ะไอ้สัตว์
โอ้ ย ถอยบอยเลยเหี้ยทีเดียว
การันตีไปเพื่อน ตามตามกันมา
โอ้ ไม่มีภาพกูสาเน้นเลยเอ้ยกูกูทำบุญมากูพูดแค่นี้กูทำบุญมากูมีดวงกูสาเมมเพื่อนโอ้
อันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยอันนี้แบบไอ้
คือแม่งไอ้เนี่ยเห็นไหมมึงเห็นไหมมันจะมีแสง
อ๋อมันจะ
อ่า
ฟ้าขึ้นด้านซ้ายไหม
เออว่ะ
อ่ามันมีแสงแวบอ่าอ่ากูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ใช่โอ้โห
โอเคอ่ะใคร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 
อ่ะใครใครต่อเลยใครต่อเลย
กูเองกูเองกูเอง
กูยอมแพ้ว่ะ
พี่แดนเลยปะพี่แดนเลยปะพี่แดนดีกว่า
ไอ้แทนไหม ช็อคสกายไลน์
พี่แดนจะเพิ่ง เอาก่อน
ให้ใครวะเดี๋ยวมาดูกัน
โอ้แล้วพี่เปิดเลยเหรอ
เปิดเลย
ไม่มีอะไรไม่มีแสงเฉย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 
อันนี้กึ่มอันนี้กึ่มหมา
นี่รอบแรกครับพี่
รอบแรกรอบแรก
นี่รอบแรกรอบฟรีรอบฟรีมันได้ของไกลนะเว้ยรอบฟรีมันน่ะเนี่ยมันได้แบบกลางๆเลย
อุ้ย
เออ
ไป
คงไม่มีอยู่แล้วการันตีสี่คนน่ะ
มึงมึงไม่มึงสังเกตมึงมึงมึงสังเกตด้านซ้ายโอ้ยกึ่มหมากึ่มหมา
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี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 สุดปอกทรงเนี้ยทรงเนี้ยทรงสุดปอก
ไอ้แย่ว่ะไอ้สัตว์
ไอแทนไม่ต้องคิดมากเพื่อนทรงสุดปอก
เฮ้ย
ยัง
ไม่น่าใช่ไม่ใช่
เอ้ยมาบอกเกมที่เรารักไอ้สัตว์เอ้ย
ไปไปไปสุดปอกสุดปอกสุดปอก
ไอ้เหี้ยไม่ออก พูดแต่ธนู
ไม่แต่พี่ได้ธนูเลยเหรอ
ใช่วะ
แต่ธนูมาก่อนเลยนะเว้ย
ไอ้แต่ธนูคือ
เออ
ธนูธนูคือดวงดีดวงดี
คุ้มแล้วปะอย่างนี้คือคุ้มแล้วปะ
ไม่ต้องได้ตัวละครเลย
แต่จำนวนมันเท่ากันนะเหลือเหลือกี่อันเหลือกี่อันแทน
หนึ่งจุดหกหกอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าพอมึงได้อันแบบ อันดีๆก่อนอะเหมือนเปอร์เซ็นต์มึงเพิ่มไง
เออใช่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 ถ้าได้ในดีก่อนเปอร์เซ็นต์เพิ่มเนี่ยแต่ไม่ออก
ถูกปะล่ะ แต่ว่า
เฮ้ยอย่าบอกนะเราสี่คนที่กึ่มหมาหมดเลย
ไอ้สามเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวขอบคุณมากมอสน้องชาย
ไปเพื่อน
thank you ครับ
อุ้ยแล้วพี่กาลิน่ามาซับ
เฮ้ยมาแล้ว
พี่
ล้านสี่ขีดล่าง
ว้าว
ที เอ็กซ์ ที
เหลือกูเหลือเว้ย เหลือไว้ซื้อมาต้นพาร์ทไอ้
เอี้ยร้อนเลย
เหลือพี่เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เชี่ย
โอ้โห ผมว่าพี่แดงคือคนที่ดวงดีที่สุดในกลุ่มแล้วไอ้เหี้ย
ดวงดีจัด
อ่าตายกล้าตายกล้าตายกล้า
เพื่อที่ที่ห้าที่ที่ห้า
อ่าตาผมดูดู
เรามีพอดี
เฮ้ยสามเปอร์เซ็นต์มีอยู่จริงไว้เพื่อน
ผมได้ตั้งแต่ใบแรกเลย
เฮ้ยน้องตลกไปอันเนี้ย
เกินไปเกินไป
ผม ผมฟ้องกาลิน่ามากาลิน่ามาซับผม
เฮ้ยมัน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 กดมุมด้วยบอลมึงดูดิมันกดกดมุมด้วยว่ะมันเลือกมุมด้วยว่ะ
อ่าแน่นอนพี่เฮ้ยดูดิเฮ้ยเดี๋ยวมีเสียงปะ
ยังยังยัง
ไม่มีไม่มีไม่มีนะไม่มีนะ
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี
อ่า
ไม่มีนะไม่มีนะ อีมุมขวาล่างว่ะ
เมื่อกี้มุมซ้ายบน
แท็กติกเยอะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเกมมันออกระบบมาแบบไอ้พวกนี้มูไม่ได้
เหมือนเดิมเหรอ
เอาชัดชัดชัดละอันนี้ชัดซ้ายล่างไม่มีอะไร
ผมเติมรอเลยพี่ battle pass อะผมเติมรอเลย
ไอ้ขวาบนไม่ย้ายไว้ย้ายไว้
ขวาบนละผมไปขวาบนละผมย้ายก่อนผมย้ายผมช่างก่อน
ผมเล่นกันสี่คนนะเด็
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวจบที่ซ้ายล่างอันนี้ตามสูตร ตามสูตรตามสูตร
แล้วได้ใช่ไหม
พอซ้ายล่างไม่ได้ไปกดที่คำว่าซื้อตรงกลาง
เฮ้ยพี่
ไม่มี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 
เหมือนเดิม
โอ้
ดูเปอร์เซ็นต์นี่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 หนึ่งจุดหก
ยังไงก็การันตี
ไอ้บนซ้ายบนซ้ายบน
ไม่หรืออาจจะต้องหรืออาจจะพูดรักรักกันได้นะครับรักกันได้นะครับมาสิ
อาการเดน่าครับอาการเดน่าครับ
รักกันได้ครับ
อาการเดน่าครับ
ทัวร์มันไปไก่แทนแล้วน้อง
อาการเออ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ทัวร์ไปไก่แทนแล้วมันจบแล้วใช่ไหมล่ะมันเหลือแต่การันตีแล้วตอนเนี้ยต่อไปก็
เอาต่อไปออกชามชามนาฬิกาธนู
เฮ้ยเสียงเสียงมันแปลก เสียงมันแปลกเฮ้ย
เฮ้ยมี
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
หนึ่งจุดหกหก
เฮ้ย
เยี่ยมกดสี่ที
เฮ้ย
เยี่ยกูร้อนเลยว่ะ
เนี่ยโอ้โห
โอ้ my god
เฮียเกมมันเลือกมึงว่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเติมซื้อที่หลัง
โหดูดิ
โหย้
โอ ย
ไอ้ก้าสี่ทีว่ะเจ็ดเป็นหก
เท่าไอ้แทนเลยนี่หว่า
เฮ้ยเท่าพี่นี่
มากกว่ามากกว่า
เออเท่ากันเลย
กูเหลือเจ็ดเป็นสี่เจ็ดเป็นสี่แปดสิบ
เออมากมากมากกว่าทีนึง
ไม่กูใส่ skin ก่อนเลย skin ก่อนเลย skin
เฮ้ย skin
เชี่ย
ผมไม่ใส่ skin ได้เลย
Illumination and protection.
สวยมาก
เจ็ด
ซิกต้องแต่งอะไรวะทุกคน ถึงดีอ่ะ
เจ็ด เจ็ด อยากยิงแล้ววะมาเลย
โอเคกูพร้อม
ไอ้เหี้ยเราจะเราจะเล่นเราจะเล่นตัว
skin เออรออะไรอะเร็ว
ปาร์ตี้นักธนู
เราจะเล่นลูน่าก่อนอ่าเราเราตีนักธนูก่อนแล้วกัน
ตีนักธนูตีนักธนูมาดิมาดิมาดิ
ได้
แต่แต่ปืนผมยังไม่ได้ปรับเลยนะ
เออเออ
เออเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยปรับ
ก่อนแล้วค่อยปรับ
เล่นสักตาหนึ่งก่อนเลยให้มันหายากก่อนเดี๋ยวเอามาปรับ
ไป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 
โอ้
go go go
เอ้ยเชี่ยกูลืมปรับ
เฮีย เฮียลูน่าตีเลยอ่ะ
นักธนูนักธนูหมดเลย
กูลืม อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ใส่การ์ดอยู่คนเดียว
อะไรคือทีเจ
ไอแทนเนี่ย
กูลืมใส่
กูรู้ชื่อทีเจตัวจริงไง
เย่เย่ตัวจริง
ไปเกิดไหนเกิดไหน
สแกนเห็นทั้งแมป
เกิดซ้ายบนเลย
เกิดไหน เกิดมึง ไป ยิงนูยิงนูยิงนู อุ้ย skin มันสวยยังวะ ไประวังเกิด
เอ้แล้วผมเล่นภาพแบบ
กดอะไรวะธนูอ่ะกดใช้อะไรอ่ะ
extreme อะ ทางขวากูปรับปุ่มอะ
เฮ้ย
ล้มหนึ่ง
ไปไปไป เฮียแล้วผมปรับภาพมาไง
เฮ้ยมันสไลด์ยังไงวะ
เดินมาอีกเดินมาอีกไปที่ธงอะธงเอธงเอธงเออะ
ด้าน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 จากกลางสวยกว่าไว้ด้านจากกลางสวยอ่ะ
มาแล้ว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 
recon ผม recon ไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีคนนอนมันมีคนนอน
เออ
กูมันนอน
ผมมาตัวเองอยู่
มันนอนมันนอนมันนอนเออ
เหี้ยรถถังเนี่ยกูอย่างเกลียดเลย
ล้มหนึ่ง ล้มสอง โอ้ล้ม
โอเค
หัวทิ่มเลยเพื่อน มีหมอปะ
เชี่ยดูแม่งมีเอฟเฟกต์ไอ้สัส
เฮ้ยหมอมาชุบกูหมอน่ารักมาก แล้วกูฝืน
แป๊บนึงนะ
แล้วกูฝืน
เดี๋ยวปักเกิดให้
มาเกิดพี่
ไอ้กูล้มอยู่ข้างล่าง
ใครจะเกิดก็ได้อะ
โอ้เต็มเลย ตายดีกว่า
ใครจะเกิดก็ได้
เฮียเราโคตรโหดอ่ะ
เอ้ยดันดันขึ้นเลยใช่ไหมโอเคสวยๆ
ได้ได้ขึ้นแล้ว
มันอยู่ฝั่งซ้ายเยอะนะซ้ายเยอะซ้ายเยอะซ้ายเยอะแบบเยอะจัดเลย
ฮะ
โอ้โอ
ทำไมเป็นอย่างนั้น
้
สุดหมดพี่
กูลองยิงยิงเย้ยมึงยิงไอ้นี่โคตรเท่เลยแม่งชาร์จแม่งงานธนูแบบเท่จัด
ตรงนี้สบายมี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 
เย้ กูบอกเลยว่าธนูแม่งเอฟเฟกต์แม่งเท่มากชอบเลย
อุ้ย
สองคนสองคน
รถถังนี้ก็บังกู
เอานี้เอา B เอา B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  หนึ่งเนี่ยเอาใกล้ๆก่อนเลยเอาแบบเอาให้จบๆไป B หนึ่งอะโอเคได้แล้วกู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 ได้แล้วขึ้นขึ้นเข่าได้ปะขึ้นเข่าได้ปะเนี่ยเข่าตัวไอ้กีล้มอะ
เต็มเลยเฮีย เนี่ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เออตรงนั้นตรงนั้นกูอยู่ใกล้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 
หลังเขาหลังเขาหลังเขานี่นี่สองตัวสองตัวตรงมาสองตัวสองตัว
อ่า เฮ้ย ได้สอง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 เฮ้ยจะตาย ไหนวะ โอ้มันมีต้นถือสไนชิบหาย
ปืนกูระยะยิงได้มากไปชุบได้
โอ้ ไอ้เหี้ยกูยิงได้ไงวะกู
เอาไปหนึ่ง
กูเอาหมอมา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 บอก เอส เอ็ม จี ยิงคู่ยิงสู้สไนบ้าวะเนี่ย What the hell bro
ไอ้เหี้ยปืนอย่างไกลเหี้ยกูก็ไปยิงอีกระยะไกลๆ
คนมี skin
เราเคลียร์หมดแล้วนี่เพื่อน
ชวาร์เยอะเหมือนกันนะพูด
ไป
หวานเจี๊ยบปะดิ
ถึงอะที่เรายิงยิงไป
Let's go let's go let's go
ขึ้นสลิงกันดิเพื่อนขึ้นสลิงดิ
มึงลองมันไหลลงมานะเว้ยลองมันไหลลงมานะเว้ยมันไหลไหลลงมา
ใช่ใช่ใช่ใครขึ้นก่อนอ่ะ ไอ้แก๊งเราอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยข้างบนบานเลยมึงเห็นปะน่ะ
เนี่ยกูขึ้นสลิงมาแล้วเนี่ยกูขึ้นไปแล้วเนี่ยเพื่อนกูขึ้นไปแล้ว
พี่ขึ้นไปเลยเหรอเดี๋ยวก่อน
มึงเห็นปะน่ะ
ก้าดูตัวละครเราดิก้า
What
โคตรเท่อะ
กูตายแน่กูตายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์กูตายแน่กูตายแน่ไอ้บอยไอ้บอย
อุ้ย เท่มากอ่ะ
ไป
ไอ้บอย
ไอ้บอยไอ้ก้า
โอ้
ไอ้บอยแล้ว
โอ้โหเต็มเลยตรงนี้ก็มีเดี๋ยวผมปรับภาพแบบดูดิเดี๋ยวผมปรับภาพดิดูดิ
อ๋อนี่ไง
โอ้ยเพื่อนตายเต็มเลยเพื่อน
extreme extreme extreme
เพื่อนเราตายหมดเลย
กำลังขึ้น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  อ่ะเรามาเรามาแล้วเพื่อเราเรียกรถถังมาแล้วใกล้ๆ เราเลือกเลยดีกว่าเราจะไปทางไหนเราเดินด้วยกันเลยเนี่ยเราเลือกเลย
เดี๋ยวขวามาเพื่อนฝั่งฝั่งโก
โอ้ยไฟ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 
กูด่าแม่งไปด้วยเมื่อกี้
ไอ้บอยเราต้องปักรีคอนนะเว้ยจุดเราอะโคตรเฟี้ยวเพื่อน
ปัดเด็กเกี้ย
ไม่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 ต้องไปปักในในรูเว้ยในรูมึงต้องวิ่งไปก่อน
อ้าวไอ้เหี้ย
ในถ้ำ
ปักไปแล้วดิ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้ของกูได้
โอ้ยโอ้ยรถถังรถถังช่วยกูก่อน
เพื่อน
เฮ้ยจะได้จะได้ซี
พี่ทำไมพี่โหด
หนึ่ง ซี หนึ่ง ซี หนึ่งชาลีชาลี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชาลีชาลีเข้ามาแล้วชาลีกูเข้ามาแล้ว
บายบาย
ชาลีชาลี
ไปให้
เราหลุดแล้วดิ
เราหลุดแล้วจริงพี่
ชาลีชาลีชาลีมาเร็ว
โอ้ย
ซีหนึ่งซีหนึ่ง
เฮ้ยยังไม่ได้กิน
มึงมึงไปรอซีสองเลยซีหนึ่งได้แล้ววิ่งไปซีสองเลยซีสองซีสอง
มาแล้วมากูถึงแล้ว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 ที่
เออไปเล่นไปเล่นซีสองเล่นซีสอง อุ้ยชิบหายแล้ว
เดี๋ยวหน้ากูไว้
ว้าวว้าวช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
ล้มสอง วีนี่เข้าละ ไปไปเจอเพื่อน ไปหลังมาไป
เฮ้ยหลัง
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งเอากูจนได้เออสวยสวยครับ
ล้มสอง
โอเคชาลีรอดชาลีรอด
ล้มไม่หนึ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สแกนไหมเห็นหมด
กูติดไฟ
เห็นหมดทุกอนูเห็นหมดทุกอนู
What the fuck
เออ
ปวดมาก
โอ้โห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 
ช็อตอยู่ช็อตกูอยู่เนี่ย
ล้มไม่หนึ่ง
ผมกำลังไปพี่ผมกำลังไป
ล้มไม่หนึ่ง
โอ้ โหว่าอย่างนี้ช็อต
ไม่ต้องห่วงเลยพี่ไม่ต้องห่วง
ไปซ้ายมาซ้ายมา
แล้วกูช็อตได้หมดเลยเหี้ย
สแกน
What the fuck bro
ล้มไม่หนึ่งล้มสอง
สวยทีสองเป็นของเรา
มาเร็ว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  ดามอีกดามอีกดามอีก
โอเค
เออสวยโอ้โหรถถังพวกเรายังโหดไอ้กูจะถึงแล้วกูจะถึงแล้วกูมากูมามึงจะลืมกดเอาเก็บเลขห้าไว้นะเว้ยเก็บเก็บเลขห้าไว้เก็บเลขห้าไว้
บุกเลยบุกเลย
เอาเลย
นอนอยู่เห็นไหมนอนอยู่อะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เน็ต
เอออยากให้เขายิงไปเหี้ยโคตรโหดเลยสัตว์ เหี้ยเฟกไว้โอ้ยเหี้ยกูแล้วกูยิงแม่นด้วยธนูกู
ล้มไปหนึ่ง
กูวิ่งจากซ้ายของ ดี หนึ่งนะซ้าย ดี หนึ่งอ่ะซ้าย ดี หนึ่งอ่ะมันโล่งอยู่
มีคนชุบกูปะกล้า
อะไรนะพี่
ที่นอนอยู่ในรูมีคนชุบแล้วมีคนชุบเอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนแตก
ไหน
ไอ้นี่ไม่มี skin ไม่มี
เฮ้ยมีคนชุบกูได้
skin
อยู่ไหนอะ
ขวา
ไอ้เหี้ยกระสุนกูหมด
เอาดิ
ว้าย
พี่แดงผมมา
กระสุนกูหมดแล้วเนี่ย
ไอ้กี้กูอยู่หน้า
มึงเอามามึงเอามากูเติมกระสุนก่อน
เอาว่าก็โหดอะ
ไปมึงเออไอ้การเดินเดินเดินซ้ายเดินซ้ายนั่นแหละกูทำโอ้มันยิงไอ้นี่กูไปนี่มา
เดินอยู่เดินอยู่พี่มา
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ขึ้นมาเพื่อน
แต่ตาย
เอาดิ
ขึ้นซ้ายมึงขึ้นซ้ายเลยเออขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายไปขึ้นซ้ายไป
ดัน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 ระเบิด
มือซ้ายเหรอ
เนี่ยมึงเดินเดินฝั่งกูไก่ก้าเนี่ยฝั่งกูไก่ก้าเนี่ย
เรามากันไปแล้ว
มาเชิญ
โอ้ยโดนโดนโดน โอ้โหโดนช็อตตายไอ้เหี้ย
ไอ้โดนช็อก
ล้มอีกหนึ่ง
โดนช็อต
เฮ้ย
ไอ้หมอมาหมอมาชิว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 
ล้มอีกหนึ่ง ล้มอีกหนึ่ง โอ้โห
นี่ใครมันปล่อยสอันติวะ
เพื่อนอยู่ข้างกันเออ เพื่อน
เฮ้ยหลัง
ตายตายตายคารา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 
เต็ม เต็มเลยข้างหลังเต็มเลย เต็มเลยเพื่อนตรงกู mark อะเต็มเลย
โอเคแล้วทราบทราบทราบ
โดดขึ้นยังไงอ่ะตรง
เฮ้ยอย่าเพิ่งบวกคนนึงดิพวกมึงอะ
โอ้โหโดนยิงว่ะชิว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 ตรงตรงกูเกิดได้ตรงกูเกิดได้ตรงกูเกิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดได้
สแกน
กันแล้ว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 
อืม ไอ้สัตว์ โอ้แล้วกูช็อตช็อตเป็นกลุ่มช็อตเป็นกลุ่มช็อตเป็นกลุ่มตายเกลี้ยง
เฮ้ยสวย
อืม
เฮ้ย
อืมเอาไปแดก
ใครทำอะไรอ่ะ
เพื่อเรายิง skill ลงไงยิงจรวดลง
ใช่ปะ ลงไปหนึ่ง
โอ้ยล่างขวาเยอะว่ะล่างขวาเยอะล่างขวาเยอะต้องกูเกิดได้ตลอดนะ
เอาไปหนึ่ง
ช่วยด้วย
โอ้โหโคตรเยอะเป็นลานเลยว่ะเพื่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยมันนอนอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเราโคตรเท่อะพี่ตอนเนี้ย
โอ้ยตัวไอ้ แม่
เหี้ย
ง เอ้ยกูโดนยิงแม่งพูดมันระเบิดไอ้สัตว์เออโดนกูช็อตตายได้ไอ้เหี้ยมาแล้วแล้วเพื่อนกูมาไง อืมสัตว์เอาไปกูไปช็อต
เริ่มร้อนละ
โอ้โหเป็นไง เหี้ย
กูไม่โอเคเลยว่ะ
Good job bro
ไม่โอเค
กูไม่โอเคอะเพื่อน
ทำไมวะ
ปืนแม่งก่ำจัดเลยว่ะเยจีแม่งเบาอ่ะ
โอ้โหเป็นไงไอ้เหี้ย
ไปดูทีมแข่งปะเนี่ย
ผม
เฮียทีมแข่งว่ะ
เออ
ต่อ
เออมันมันเล่นมันเล่นกันตึงจัดเลยนะแกงอะ
พี่เขาท็อปสี่เลยเด็ แต่เราก็มาอยู่นะพี่พูดไปเล่นไป
เอ้ยมาอยู่โถ
เออ
เออก็เนี่ยเราก็ได้อยู่
ดูไปกันดูสควอตเราดิเหี้ยใส่ชุดแท็กตัว ไอ้เหี้ยโคตรเห่อะแบบชุดยังเหม็นใหม่อยู่เลยอ่ะไอ้เหี้ยมาออกมาออกรบอะ
กลิ่นเสื้อใหม่ยังติดอยู่เลยอะตอนนั้น
เกมไว้อะ เฮียอักแล้วแล้วมึงดูมันมีอัก
จริงเหรอพี่
มันแบบโห
เชี่ยแล้วถ้าเกิดว่ากูไปเล่นกูยังเจอกูยังจะกลับมา
สวย
สวยจริงคืออยากเปิด
เจออัก อักนัตซูรุอีกปะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีใครพวกไอ้เหี้ยมีแต่ไอ้เหี้ยมีแต่พวก
อร่อยเอา
มีแต่พวกเธอโอ้ย มีแต่คนเธอ skin ใหม่ไม่มีใครเล่นเพื่อทำลายเรือเลย
เอาไปหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
จะไป
เฮ้ยมัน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 อยู่ตรงนี้บอยมันมันมันไม่ใช่ไอ้เหี้ยยิงรถมันยิงรถมันมันเกิดรถไม่หยุดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันอยู่ที่รถมันอยู่ที่รถกูล้มกันไม่หยุดเลยข้างหลัง
โดดมาแล้วโดดมาแล้วโดนล้อมอ่ะพี่ผมบอกเลย
โอ้รถถังไอ้เหี้ยบอยอย่าออกไปบอยรถถังรถถัง
โอ้ยไอ้เหี้ย
ตัวปิวเลยเหี้ยมึงพากูไปรถถังอยู่ไหนวะไอ้สัตว์เจอแล้ว
นี่นี่รถถังสองคันเพื่อนอยู่ตรงกลาง
กูยิงแล้วกูยิงไปแล้วกูยิงอ้าวชนกูมันไม่เห็นเป็นไรเลยเหี้ยกูยิงไปแล้วรอบรอบหนึ่ง